ไงอ่ะ
ใครอะ
สวยไหม
ไม่สวยเลย
<laughs>
มันก็เหมือนกันอ่ะ
เอา ใครแต่งหน้าให้เนี่ย enjoy วันเนี้ย เอา
ขอลองพี่พุทธหน่อยค่ะ
เอา
เก็บไม่ออก อ้าว
มิมี่กลายเป็นยักษ์ไปซะแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอา เอา
อ้าว
พี่พุทธทำอะไรคะ
กำลังทำสายไหมให้น้องๆกินครับ
โอ้ยพี่พุทธชอบสายไหมเหรอ
สายไหมฮะ
ล่าไม่ชอบ
ทำไมฮะ
มันไกล
<laughs> สายไหม
ฮะ
สายไหม
สาย
สายไหม
สายสายเมื่อเช้าอะตื่นสายอะไร